กาแฟมันก็ออกดอกสีครับผม มันบานแล้วครับผม แต่ว่าหอมขนาดครับผม กาแฟนี่เนาะ มันสิหอมนี่ครับ ดูดิ เนี่ยแต่ละต้นครับ อุ้ย คักขนาดครับผมต้นนี้ สวัสดีครับผม ผมศักดิ์ช่องวิถีชาวดอยครับผม มื้อนี้ผมก็จะพามาเบิ่งกาแฟนะครับเนาะ อัปเดตกาแฟ แต่ว่ากาแฟผมออกดอกครับผม ครับ กาแฟมันก็ออกดอกสีครับผม มันบานแล้วครับผม 2-3 มื้อผมไปเก็บกาแฟปู๊นอยู่ดอยปู๊นพี่น้อง ดอยฝั่งปู๊นน่ะ ฝั่งนี้บาน แอบบานฝั่งนี้ครับผม นี่มันบานครับผม เนี่ย แต่มันก็เริ่มเกือบเหี่ยวครับผม เกือบบ่ทันเด็ก บ่คิดว่ามันสิบานไวปานนี้พี่น้องเนี่ย ดูดิ นะครับเนาะ มันสิบานจังซี่ครับผม มันสิขาวไปหมดต้นเลยครับผม นี่ แต่ว่าหอมขนาดครับผม กาแฟนี่เนาะ มันสิหอมนี่ครับ ดูดิ เนี่ยแต่ละต้นครับผม ขาวพูนนี่นะ ครับผม นี่ มันสิครับผม มันสิดอยขาวหมดดอยเลยครับผม นี่ดูดิ นี่ อันนี้มันเหี่ยวแล้วตัวเนี้ย นี่นะครับ แบบนี้ครับผม นั่นแหละ แต่ปีนี้กาแฟ ปีนี้บ่ว่าแต่อิหยังพี่น้อง หมากไม้หรืออิหยังตามป่าตามเขาเนี่ย บ่ว่าแต่มะม่วงเนาะ ออกดอกหลายหลายปีนี้พี่น้อง ว่ากาแฟคือกันพี่น้อง สังเกตบ่พี่น้อง ที่มีข่าวในเพจในติ๊กต็อกที่ว่าเขาโพสต์มะม่วงป่าออกดอกนั่นนะพี่น้อง ออกดอกหลายๆ อันนี้คือกันพี่น้อง ดูดิ มันออกดอก ปีนี้ อู้ ออกดอกคักครับผม ดูดิ เนี่ย หน่วยมันดูดิ ออกดอกคักขนาดนี้ เวลามีหน่วยเนี่ยคัก ดูดิ ดูครับ ต้นน้อยๆ ออกดอกนี่ครับผม ดูดิ นี่ครับผม เนี่ย ปีนี้ปีหยังบ่รู้พี่น้อง ออกดอกคัก ตามป่าตามเขาคือกันเด้อ มันออกดอกผลหมากรากไม้ในป่าก็ออกดอกคือแบบนี้แหละ นี่ พี่น้องหลายขนาดเลย เก็บบ่หมดเด้อพี่น้อง นี่ผมนี่ <laughs> หลายโพด พู้นเนี่ย โอ้ย เนาะ นี่ครับผม อุ้ย คักขนาดครับผมต้นนี้ นี่ นี่จะนี่เหี่ยวครับตัวนี้ ตัวนี้มันหน่วยหลายกันเลยพี่น้อง นี่ตัวนี้ครับ โอ้ ดอกมันน่ะ ครับผม เต็มที่เลย บ่มีหม่องเว้นเลยครับ ดอกมันน่ะ ดูนะ บ่มีหม่องเว้นเลยครับผม แต่ละต้นนะ โอ้ นี่ครับผม นี่ดูดิ มันออกตามกาลจังซี่เลย อ๋อ นี่ โอ้ หอมขนาดครับผม เขาว่าเวลามันดอกมันตกพี่น้อง ดอกอันนี้ เวลามันตกพื้นพี่น้อง เขาก็เก็บ เขาว่ามีเก็บไปขายได้พี่น้อง ก็เอาไปเฮ็ดน้ำหอมอย่างจักอย่างหนึ่งนะ สำหรับซื้อเด้อพี่น้อง แต่ว่า โอ้ เก็บกว่าสิได้กิโลหนึ่งเนี่ย นี่ครับผม นี่ดูดิครับ นี่ โอ้ นี่ครับผม ดูดิ ดอยนี้ก็คือกันครับผม นี่ อุ้ย พุ้นนะพี่น้อง บนดอยสันเขาพุ้น ขาวโพะเลยไหม หอมขนาดครับผม ยังไม่มีหน่วยพี่น้องนี่ มันก็มีหน่วยตามนี่ครับผม นี่เด้อ เดี๋ยวว่ามันมีหน่วยตามตา เคลื่อนตาใบนะครับเนาะ เพราะว่ามันมีกิ่งใบไปนี่ครับ ออกตามตาใบเนี่ย ตาใบ ตาใบนี่บ่ นี่ครับผม นี่ โอ้ ตัวนี้หน่อยพี่น้อง ตัวนี้ถ้ามีหน่วยเต็มที่แล้วเด้นี่ นี่ครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้บานไปแล้วครับ ดอกมันร่วงแล้วนะครับ นี่ ช่วงหลังๆ มันจะเริ่มบาน บานบ่เท่ากันครับผม ก็ดีอย่างหนึ่ง นี่ นี่ครับผม เวลาฝนตกมาว่าครับ มันจะแตกยอดอย่างนี้ครับเนาะ งานผมก็ต้องมาเด็ดแบบสีตัวมือครับผม เนี่ย เอาแบบนี้ออกนะครับ กิ่งนี่มันแทงยอดไป พอตัดมองนี้ครับผม นี่ครับผม บ่ เนี่ย นี่ อันนี้กิ่งแขนงมันนะพี่น้อง เอาออกนี่แบบนี้ นี่ นี่ครับผม นี่ตัดออกครับผม มันบ่มีประโยชน์นะครับผม กิ่งแบบนี้ บ่มีประโยชน์ครับผม เราต้องเอาออกให้หมด นี่ครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราตัดออกได้มันก็สิพุ่มผม มันก็สิพุ่มงาม บ่ต้องเอาสูงครับ ประมาณหน้าอกครับผมเนี่ย เนี่ย นี่ครับ นี่ มันแตกกิ่งสิพี่น้อง แตกแล้วนี่ นี่เต็มเลยนี่ ครับผม นี่ ผมเฮ็ดจั่งซี้หมดมื้อพี่น้อง แต่ละมื้อ บางมื้อก็หนีไปเก็บเห็ดครับผม <laughs> เห็ดออกเนี่ยไปเลยนะครับผม บ่ถิ่มงานนี้เลย บ่เอาเลยครับผม <laughs> เนี่ย แบบนี้ครับผม เนี่ย อ่อนๆ นะครับเนาะ นี่ นี่ครับผม มีดอกเมิด ต้นน้อยต้นใหญ่ครับผม นี่ ขาว โอ้ย หอมขนาดครับผม พี่น้องเอ้ย หอมขนาดครับผมเนี่ย ปานว่าน้ำหอม ปานว่ารถนั่นก็รถคนน้ำหอมคว่ำพี่น้อง มันหอมอีหลีเด้อครับผมเนี่ย โอ้ พูดนะครับผม นี่ ตัวน้อยๆ เนี่ย เอาคักขนาดเดียวบ่ยอมไผกันเนี่ย ตัวน้อยๆ เนี่ย สูงส่ำเอวเนี่ย เปิดออกดอกมา นี่ครับผม สิ โอ้ย โอ้โหต้นนี้นะพี่น้อง โอ้โห แน่นอนจริงอะต้นนี้พี่น้อง สิครับผมแต่ละต้นเนี่ย โอ้ยมันแต่เนี่ยนี่ ปลาพี่น้อง นี่ครับผม อันนี้มันดอกไปแล้วตัวนี้มันอยู่ ประมาณกลางเขาหรือเนี่ยมันแตะออกดอกก่อนเขาพี่น้อง เนี่ยคุณแม่นเหมือนนะครับผมบนออกดอกไปแล้วครับผมมันเหี่ยวแล้วครับผม โอ้ยงานสร้างครับผม ตัวนี้ก็ ต้นไม้มันหักลงมาพี่น้องมือฝนตกหนักๆก็ฝนตกแล้ว มาเห็นให้กาแฟบาดก็ย้อนฝนตกแล้วต้นไม้มันหักพี่น้องปุ่น หักจากกิ่งปุ่นเลยปุ่นยอดมันเลยหักทับกาแฟปุ่นนี่กิ่งบักไงครับผมพี่ งานเขาเลยแบบนี้ ต้นจังสี บ่บานครับผม มันสิออกรอบสองเลยครับหมายถึงว่า นี่ครับผม ตอนแรกต้นนี้มันต้นออกสูงพี่น้องดูสูงว่ามันตัดนี่ต่อมันผมตัดทิ่มครับผมนี่ มันแตกกิ่งใหม่ครับเนาะ พอมันแตกกิ่งใหม่ ขึ้นมานี่กิ่งมันเริ่มใหญ่แล้วครับผมแล้วก็ไม่ต้องเอาสูงพี่น้องเด็ดยอดเลยครับผมนี่ เด็ดยอดแบบนี้ไว้ครับผมแล้วก็มันจะแตกข้างสิครับไม่ต้องเอาสูง นะครับนี่มันก็เริ่มใหญ่ครับผมอีกตัวหนึ่ง มันสูงขนาดตะกี้พอตัวนี้สูงพุ่น <laughs> หาเมตรผมเก็บก็บ่ได้ครับพี่น้องเราตัดทิ่มเลยครับผม นะครับ เนี่ย อุ้ยเนาะ โอเคครับผมนี่ก็ อันนี้ก็ต้นอย่างพี่น้องต้น เคินต้นยังก็ ต้นมะไฟหรือ ต้นมะไฟหรือยังก็ เนี่ยมะไฟ อันนี้มาปลูกพี่น้องหน่วยเต็มเลยกำลังไม่หน่วยกำลังออกดอกครับผมแต่ว่าบนดอยนี่พี่น้องปลูกยังก็งามมือแต่ว่าคนสมัครเขาบ่ปลูกกันครับผม เพราะว่าสิเป็น ยังก็ ลิ้นจี่หรือก็ ผลไม้ได้หมดครับพี่น้องแต่ว่าเขาก็บ่ปลูกกันแต่ปลูกดีพี่น้องผลไม้พวกอะโวคาโดยังก็สร้างปลูกได้หมดเลยครับพี่น้องแต่คนเขาบ่ปลูกกันครับพี่น้องคนเขาก็บ่ปลูก ผมก็บ่ค่อยเข้าใจเป็นหยังเขาถึงบ่ปลูกครับผม กาแฟนี่ตำหลักปลูกนี่การดูแลง่ายแต่ว่าเขาก็บ่ปลูกกัน นะครับ เอาเส้นบ้านนี่มีผมคนเดียวเลยครับปลูกกาแฟหลายกระมูที่เหลือเขาก็บ่ปลูกกันครับผม เขาไปปลูกข้าวโพดกันยังก็บ่รู้กันผมก็บ่เข้าใจกันครับผม มันนี่ปลูกง่ายในคนตัวมันง่ายได้ครับกาแฟเนี่ย บ่ได้ยุ่งยากหยังดูแลง่าย นะครับ จังซี่ครับผมมันต้องนี่ มาเคลียร์ออก โอเคครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังครับผม มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปสั้นๆ เผื่อ AI เขาบ่ถิ่ม <laughs> ปิดการมองเห็น เผื่อได้โพสต์ลงไอ้ YouTube นำครับผม ช่วงนี้ก็พยายามจะเฮ็ดงานมาแล้วนะครับ แล้วช่วงนี้ก็ยังก็ดอก บ่แน่เฮิ่นดอกกระเจียวหรือดอกดินที่ผมเคยไปเก็บดอกขาวๆนั่นนะ มันน่าจะขึ้นหรือเปล่าบ่แน่ใจ เพราะฝนตกแล้วครับผม ก็จะได้ไปเฮ็ดคลิปยาวได้บัดนี้ครับ ฝนตกช่วงหลังสงกรานต์อาจจะมีคลิปยาวฮอดพู้นแหละ เก็บเห็ดยาวฮอดตุลาอีกแล้วครับผม ที่พยายามสิเคลียร์กาแฟมันเสร็จก็ แต่ก็เบิ่งแล้วมันก็บ่เสร็จดอก ก็งานกาแฟครับเนาะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็บ่มีมื้อเสร็จดอก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่แต่ละมื้อนะครับ นี่ครับผม นี่ครับผม บางอันก็มี ยังมีลูกสุกอยู่ครับผมเนี่ย แต่ว่ามันยังเหลืออยู่บางอัน เนี่ย แล้วมันเหลือครับผม แล้วก็มันออกดอก <laughs> ทั้งเหลือทั้งออกดอกพุ่นนะ โอเคครับผม นี่ก็ ครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังครับผม ผมเองก็มาเบิ่งกาแฟเนาะ มาชมไร่กาแฟก็บ่มีหยังหรอกครับผม แล้วก็ต้องเฮ็ดงานลักษณะนี้หมดมื้อครับผม ผมเองก็ แต่ละมื้อก็มานี่แน่ บ่มาแน่ เพราะว่าเฮ็ดงานเนาะ มาเด็ดยอดกาแฟ มาตัดแต่งกิ่งนั่นแหละ แล้วก็มาตัดไม้แน่ ไม้ เอ้ย หยังเกาะพี่น้อง ลมพัดไม้หักลงมา มาตัดออกแน่ แล้วก็เฮ็ดอยู่นี่หมดมื้อแต่ละมื้อ แต่ละมื้อบ่ไปไสพี่น้อง อยู่แต่นี่ อยู่ในกาแฟตลอดเลย มาอยู่นี่โดนก็เว้าภาษานี่ก็บ่เป็นพี่น้อง แล้วก็บ่ได้พ้อไผเลย แต่ละมื้ออยู่แต่กับอันนี้ ค่ำมาก็กลับบ้าน แล้วเช้ามาก็มานี่พี่น้อง แต่ละมื้อครับเนาะ จะได้ขอบคุณเลยครับที่เข้ามาชมให้กำลังใจครับผม ฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับเนาะ ครับผม สวัสดีครับผม